ลูกสุดท้ายแถม รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้ทุกคนได้ดูวิวกันนะ วิวสวยมากเลย และแล้วนะทุกคน เราก็หาสะพานที่เราจะข้ามแม่น้ำได้สักที สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันหยุดเช้าวันหยุดอีกวันหนึ่งเราจะไปทัวร์กันข้างนอกนะครับ โดยไปกับเจ้าจักรยานคันนี้นะครับ จักรยานคู่ใจ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ โอเค ไป let's go หลังจากตรงนี้ไปเราจะยิงยาวเลยนะครับก็จะไปถึงเมืองข้างหน้า ช่วงจังหวะตรงนี้ไปนะครับจะเป็นป่า แล้วก็จะมีอุตสาหกรรมเล็กๆกับการเกษตรนะครับ สามแยกข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ลงไปเส้นเอ่อการทำนาแล้วก็เกษตรของเขากัน เราจะแวะเข้าไปดูการเกษตร แล้วก็การทำนา แต่ช่วงนี้ฤดูหนาวแล้วครับ เขาไม่นิยมทำนากันแล้ว สังเกตได้นะว่า ต้นหญ้าตามข้างทางนี่คือตายหมดแล้วนะ เพราะว่าอากาศมันหนาวเกิน สังเกตทางด้านซ้ายนะ ที่จริงมันเขาก็ทำพวกผักอะไรพวกนี้แหละ แต่ว่าอากาศด้วยอากาศที่มันหนาวมากอะถ้าสังเกตข้างในดีมันจะมีคล้ายเหมือนผ้าห่มนะเอาไว้คลุมอีกรอบนึง เพื่อกันอากาศที่มันหนาวจนเกินไปนะครับ ระบบเขาดีนะ เขารู้จักกันเพราะว่าด้วยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เขาต้องเจอ ทางด้านขวามือผมนี่จะเป็นนานะครับ แต่ว่าเก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว อันนี้เป็นฟางนะที่กลมๆสีขาวนี่คือฟางข้าวนะ มันเก็บไป ให้วัวกินเพราะว่า เขาทำปศุสัตว์เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเลาะดูเส้นนี้ไปเรื่อยๆก่อน ตรงไปด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าเรา เป็นสุสานนะครับ เอาละครับทุกคน ข้างหน้าเราจะเป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะทำการทดสอบ ปาก้อนหินลงไป แล้วถ้าเกิดมันไม่แตก น้ำแข็งไม่แตกนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลงไปเดินเราเราดูว่าจะเป็นยังไง เอาละครับ โอ้ไม่แตกนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอหาหินแป๊บนึง เดี๋ยวลองลูกใหญ่เลยก็แล้วกันนะ ลองลูกใหญ่เลย รอดูว่าแตกไหม เห็นกันนะฮะ น่าจะเห็นกันนะ ว่ามันไม่แตก เดี๋ยวเราจะทดสอบว่ามันเดินได้ไหม ตรงนี้เหมือนมันไม่ค่อยแข็งแรงนะ จุดแข็งแรงน่าจะไปอยู่ตรงกลางๆอะไรเงี้ย ตรงที่มันแข็งสุดน่าจะอยู่แถวกลางนะ ริมๆก็จะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ สังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตปะ อ่า แต่ถ้าจุดแข็งน่าจะเป็นแถวๆนู้นนะแถวกลางเนี่ย ตรงกลางน่าจะแข็งนะ เพราะว่าพยายามปาก้อนหินแบบแรงๆไปแล้วมันก็ไม่แตก ตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงปลานะ เหยียบก็แบบ แตกเลยเมื่อกี้เกือบตกน้ำ ดู ที่จริงก็อยากลงไปเดินให้ดูนะ แต่ว่า มีมาชุดเดียว เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเป็นแบบว่าไปต่อไม่ได้นะ มันจะเปียก เพราะว่าตรงจุด จุดตรงเนี้ยมันไม่สามารถ ที่จะเหยียบได้นะ จะเหยียบได้ก็ต้องเข้าไปนอกข้างในนู่นน่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวไปต่อกันเลยก็แล้วกัน ไป ลูกสุดท้ายแถม รู้เรื่องนะครับ ใหญ่นะครับ ลูกใหญ่นะ เดี๋ยวลองดู รู้นะครับ รู้เรื่องเลยฮะ เนี่ยถ้าลงไปเดินตรงนี้ได้นะ มันจะเดินได้เลย แต่ข้างๆเนี่ยฝั่งเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเดินไม่ได้ตรงเนี้ย ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมปิดหน้าปิดตาคันนี้ เห็นอากาศแดดมันออกจ้าๆอย่างนี้นะ แต่หนาวมากเลยนะครับ น่าจะสักประมาณ หนึ่งสององศาเลยมั้ง ตอนเนี้ย เพราะว่าตอนออกมายังติดลบอยู่เลยนะครับ เดี๋ยว เราจะไปกันต่อแล้ว เดี๋ยวไปเจอกัน ทีเดียวนู่นเลย ก่อนจะเข้าเมืองไป หมาเกาหลีนะ หมาเกาหลี เดี๋ยวเส้นทางต่อไปเราไปต่อเส้นนี้นะครับ อีก ข้างหน้านะเป็นเนินนะ เป็นเนินขึ้นเขาแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนเห็นเนินนะ โอเคไป เอานะครับ เดี๋ยวเราจะไปชิดเส้นทาง ขึ้นเนินกันนะครับ ครั้งแรกที่ผมมานี่คือปั่นจักรยานไปไม่ถึงครึ่งนะ แล้วก็ต้องลง เดินเอานะ เพราะว่า มาครั้งแรกคือมากับจักรยานธรรมดานะ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่นะครับ ครั้งนี้เป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ เราจะได้ใช้ไฟฟ้าในการช่วยปั่นนะครับ เลยไม่ต้อง เดินกัน เส้นนี้นี่ผมมาสามรอบแล้วนะ รอบแรก ตอนนั้นยังไม่ซื้อจักรยานเป็นของตัวเองนะ มาจักรยานโรงงาน ซึ่งมันเก่ามาก เปลี่ยนเกียร์ก็ไม่ได้ ขึ้นเนินตรงนี้นี่จะตายให้ได้นะ เหนื่อยมาก แต่ครั้งที่สอง ก็ซื้อมาแล้ว แล้วก็ลองมา ทดสอบเส้นทางดูก่อน เดี๋ยวติดใจอยู่นะ ก็เลยรอบนี้ก็เลยมาอีกรอบ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ สังเกตดูด้านล่างนี่นะ จะเป็น โรงงานนะครับ เห็นไหม โรงงาน ตอนมาครั้งแรกนะ ผมเลี้ยวเลี้ยวขวาฝั่งนี้นะครับ เลี้ยวขวานะ ครั้งที่สองก็เลี้ยวขวานะครับ ลงล่างนี่คือยังไม่เคยเลยนะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะที่จะลงมาเส้นนี้ จะมาลงมาฝั่งซ้ายมือนะ อยากรู้เหมือนกันว่าซ้ายมือเรามีอะไรบ้าง ตรงนี้ตอนนี้ก็ลงเนินแล้วนะครับ สบายหน่อย ไม่ต้องปั่น เดี๋ยวขอเปลี่ยนเกียร์ก่อน ตอนนี้เรามาถึง เอ่อ น่าจะจะถึงครึ่งทางประมาณครึ่งทางได้แล้วอ่ะ คือเป้าหมายผมคือจะไปเห็นไหมครับ ตัวเมืองฝั่งนู้นนะครับ มันต้องข้ามแม่น้ำตรงนี้ไปอ่ะซึ่งสะพานมันอยู่อีกไกลเหมือนกัน เดี๋ยวก็ว่าดูก่อนนะดูเวลาก่อนถ้าเกิดมีเวลาพอเราจะปั่นข้ามไปเมืองฝั่งนู้นกันนะครับแต่ถ้าเกิดเวลามันไม่พอจริงๆเราก็จะไปให้เท่าที่เราจะไปได้กัน เดี๋ยวตอนนี้ให้ ทุกคนได้ดูวิวก่อนนะวิวสวยมากเลย เอาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไป จุดนี้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยมากเลยนะฮะ มันอยู่มันเป็นถนน ว่ายังไงมันไว้สำหรับจักรยานปั่นนะ สวยมากอยู่ข้างอยู่ริมแม่น้ำเลยอะ ใกล้จะถึงสะพานนะฮะสะพานด้านหน้านะครับเดี๋ยวถ้าถึงสะพานด้านหน้าเราจะ ดูก่อนว่าข้ามสะพานได้ไหมเพราะว่าสะพานดูแล้วดูลักษณะแล้วไกลมากเลยไม่รู้เขาจะให้จักรยานขึ้นหรือเปล่า เพราะเหมือนแม่น้ำมันใหญ่นะสะพานก็จะยาวมาก เราต้องดูก่อนว่าเขาให้จักรยานข้ามได้หรือเปล่าถ้าได้ก็เดี๋ยวเราจะข้ามไปกัน และแล้วนะทุกคน เราก็หา สะพานที่เราจะข้ามแม่น้ำได้สักที จากสะพานที่หนึ่ง ไม่สามารถขึ้นได้นะครับ มาสะพานที่สอง สามารถไปได้ สะพานที่สามไม่รู้ว่าเขาให้ไปหรือเปล่า แต่เราอยู่สะพานตรงกลางพอดีนะครับ ตอนนี้กำลังข้ามแม่น้ำอยู่นะครับ อาจจะใช้เวลาสักนิดนึง เพราะว่ามันก็ไกลพอสมควรกัน และแล้วเราก็ ปั่นจักรยานข้ามสะพานได้ สำเร็จนะครับ เหนื่อยพอสมควร แล้วต่อไปเราจะเลี้ยวลงไปปั่น ในเส้นทางที่มันเป็นของจักรยานโดยเฉพาะ ไป ลงมาถึงเส้นทางของจักรยานโดยเฉพาะแล้วนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปในเมืองกัน เข้ามาถึงในเมืองได้สักที ผ่านทั้งภูเขา ผ่านทั้งแม่น้ำ ทุ่งนา <coughs> ทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราจะลองหาดูว่ามีร้านขายอาหารไทยไหม เราตอนนี้รู้สึกหิวข้าวแล้วนะ เทกู อีกสามร้อยใช่หรือเปล่า ได้แล้วนะครับ เราก็บรรลุเป้าหมายนะ มาถึงในเมืองแล้ว นี่ครับ ถึงในเมืองแล้ว ก็เดี๋ยวอีกสักพักก็จะกลับแล้วนะครับ คลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่มารับชม
ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ